ใหม่มาเว้ยแถวแม่แตงจ้าแม่แตงเชียงใหม่นะที่นี่นะมีทั้งหมาดัชชุนนะเป็นกองทัพหมาดัชชุนหมาดัชชุนเต็มไปหมดเลยคือแบบมีเป็นสิบสิบตัวนะก็มีช้างด้วยแกมีช้างสองตัวที่สำคัญคือเข้าฟรีจ้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะแต่ว่าเราก็ช่วยอุดหนุนน้ำเครื่องดื่มอาหารเขาไปหน่อยแล้วก็อย่างเราเนี่ยก็อุดหนุนค่าอาหารช้างอาหารช้างก็ประมาณถาดละหนึ่งร้อยบาทเองนะคะค่าน้ำก็ไม่แพงไม่ได้แบบเอออยู่ในเกณฑ์ที่แพงมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บค่าเข้าเนาะทุกคนแล้วคือน้องหมาน่ารักมากเลยมันก็จะไปนอนกองกันอยู่โต๊ะนั้นทีโต๊ะนี้ทีโต๊ะไหนกินข้าวมันก็ไปโต๊ะนั้นแหละอย่างโต๊ะเราอะก็คือไม่ได้กินข้าวใช่ไหมมันก็ไม่มานะไอหมาเนี่ยก็คือหน้าเล็กมากหน้าเท่ายุงหน้าตัวแหลมๆเล็กๆอยู่กันเต็มไปหมดเลยเป็นสิบสิบตัวแกน้องช้างน่ารักมากจ้าคุณยายช้างนะมีสองตัวเขาเขียนชื่อไว้ด้วยแต่ว่าลืมอ่ะอืมทุกคนแนะนำให้ไปเลยนะไปเที่ยวที่นี่เลย